ตอนนี้กำลังตั้งหออุปคุตนะ โดยทีมงานวัดผ่ากำลังรออยู่ สภาวะเป็นเกาะเล็กๆบน ท่ามกลางเกาะอีกทีหนึ่ง เกาะกลางน้ำงานบุญกฐินวัดป่าอาศิรวาสเกาะเกิ้ง มีโอกาส ได้มาร่วม บุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็มาช่วยงาน ตอนนี้เหลือตั้งหออุปคุตเสร็จแล้วก็ น่าจะโอเคแล้ววันนี้ ตอนนี้ญาติโยมก็เริ่มเข้ามาแล้ว พระอาทิตย์สวยมากทรงกฎแบบงามมาก เมื่อคืนก็พระพระจันทร์ทรงกฎนะ